จะแพงเงินพี่น้อง โอ้
500
คอลเลกชันใหม่
ย่างไปเรื่อยๆพอมันลองสองเพลงหมดดิ ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยให้มันทั่วกัน
ครับ คอลเลกชันใหม่พี่น้อง ชุดพี่เปานี่หลายคนนี่รุ่นคักทีเนี่ยเพราะแล้วสิใส่ชุดแบบใดเนี่ย
ตายเลยได้
เออ
ปล่อย
นี่ก็สิบมาเพลงนี่บ่
บ่
น้องปีมาลาทิพย์ เฮ้ยเฮ้ย
ลองเครื่องเกม
เงาะน้อย พี่ฮอตตี้ทวีศักดิ์
เดี๋ยวรับเรื่องไหน
กำลังปรึกษากันครับ ศิลปินดาวรุ่งร้องงานและพิธีเรียบร้อยครับผม พี่ขวัญชยางกูล
ไหวแล้ว
เอามาว่าตัดตาม
สวัสดีหน่อยหน่อย
สุดไหมมันสุดไหม
ซื้อตะโดนเหรอดิ
ตามไปซื้อหน่อยบ่
แม่น โอ้ยมากระเป๋าเด้วะ
เขาซื้อของ
บ่รู้ว่าผู้ใดมาเที่ยว
นี่คือบรรยากาศเบื้องหลังนะครับผม ในช่วงนะครับ พี่น้องศิลปินนะครับเพื่อสิได้ออกไปแพงเงิน นะครับสิได้ออกไปแพงเงินนะครับเพื่อที่จะเอามาร่วมทำบุญนะครับเอามาร่วมทำบุญ ให้เจ้าภาพนะครับมอบสารต่อยวัดนะครับ วันนี้ก็สิได้เท่าไหร่ต้องรอติดตามนะครับผมรอติดตามเลยนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีสคริปต์นะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมเขากลับมาซองเบิ้งเหล่าบรรดาศิลปินนะครับของเรานะครับในพี่อังเปากับคุณพี่บัตรศิวดลนะครับผมเนาะนะครับผม
เอาบอแฟนสิเป็นไห้
สิขอถามเจ้าแฟนๆเอาบ่แฟนโอ้ยไม่ได้ดอก
เดี๋ยวหายางหาหนักสุรศักดิ์ก่อนมีเรื่องจะต้อง เดี๋ยวต้องหาตอน ว่างก่อน
กับพระเอกของเราเสียตัวอยู่
เดี๋ยวจะมาบอกฟัง
โอ้น้องมานะมาแล้วลงหันไปที่แล้วเป็นไงน้องเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยยืนบอกว่ามื้อนี้
บ่เมื่อย
สุดไหมบ่ครับนี่
สุดเก่า
โอ้สุดเก่าโอ้เสร็จแล้วไปรวยดีตัวล่ะ ไปรวยอยู่รอนะ ให้แต่งหน้าให้
แต่งเอง
แต่งหน้ารับเรื่องให้นะ
โอ้ยแต่นี่แฮงสิบ่มีเวลาแต่งอยู่
เอาเตี๋ย ไปบักหลาพักผ่อน เจอกันจักหน่อยพุ่นละ
ทางของบ้านเฮาครับผม ครับผมทั้งมีเที่ยวหักเที่ยวแพงเลย ขอบคุณพยตา มันเส้นสัญญาเหมือนแต่พูดหอดมือหอดวัน
แม่ปอนะครับ
ขอ
อันนี้ก็คือผู้อยู่เบื้องหลัง
บคุณผู้หลักผู้ใหญ่ เนาะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทุกๆเรื่องก็แม่ปอนะครับ เป็นคนประสานงานนะครับ
อันนี้
นี่คือครูปอนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จความสวยงามบนเวที ว่าจะเป็นจัดสคริปต์เพลงนะครับ
มาเบา บ่ต้องเบา
เอา ผมสิเบิ่งกันเนี่ยผมบอกดิ <laughs> แม่ผมเบิ่งกันเนี่ย
ของก็บักฮา
<laughs> อันนี้ประกาศ
แฟนมาไปถ่ายรูปก่อน
แฟนแม่เหรอ
แฟน
เออสู ผมมาอยู่ว่ะไปยังแม่เคยยืนโดนแท้มองนี่ บ่ได้แท้นี่
ไอ้กูว่าเรื่องมึง
อันพี่น้องครับอันบรรยากาศหลังหานเวทีของเฮานะครับ <laughs> จบแบบเท่ๆ บอกและเด็กความหักสองเรายินดีน้ำนอง กับเขา เขาจะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนอกต้นน้ำ นอกต้นน้ำชัดผล จอดทำอะไรที่ปั๊มเมื่อเช้าเนี่ย
ฮะ
จอดทำอะไรที่ปั๊ม
นอน
นอนเหรอพี่ว่าอยู่
บ่ไหว
บ่ไหวกับพักบ่ต้องไปฝืน แต่ฝืนไปแล้วมันอันตรายตัว
จอดแล้วนี่สองรอบ
ป่ะ
มาหอดผีเที่ยงพุ่น
หัวไอ้ยิ่งง่าวเมื่อว่าพี่ประมาณบ่ายโมง
บ่ได้เลย บ่มีคนเปลี่ยนนำเหรอ
สู้ๆเมื่อยปะ
ตื่น2 ทุ่มมื้อ
ผมว่าได้ยังไม่ได้เต้นเลยว่านี่ไอ้รับ
มันเมื่อยเนาะสะสม
ได้ยืนห้อง น้ำตา
หมดแล้วแล้วมั้ง กูเพิ่งมาเสียบ
ตอนเขาเอิ้น
ทำทุกหน้าที่นะ
กอดควรเราเขา ยืน
เราเสียบแบบ
แม่เสียบ
ช้ำๆแน่
แม่เสียบให้บักลาแบบนี้เนี่ย แม่ เสียบให้ลาแบบนี้เนี่ยอันนึง
บ่แล้ว
เอา แม่ขอได้ถ้ายาสูกันด้วยนี่ ถ้ายาสูกัน <laughs> แม่แล้วเสียบให้
หัวใจ เสียหลัก หัวสั่นสำนึก ถูกล็อก แค่รักจนว่าบอก มือเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา
อ่ะ เสียไปเด้อ ให้ค่าน้ำค่าน้าอยากน่ากิน เสียแพงงามเด้อแม่เด้อ ไม่ยังนะครับพี่น้อง ผมมันกับบ่ค่อยมีแหละแต่ว่า แนวแม่เราเฮ็ดให้เนาะคันสิใส่ซื่อๆมันก็ จังได๋ล่ะ มันก็บ่คือเพราะมันเจ้าของเป็นเด็กน้อยจังซี่นะ ให้แม่เพิ่นจัดการให้ ให้ฝนมันเต็มให้ฝนมันฟูฟ่องมาสำหรับพี่น้องเหมือนกับน้องต้นน้ำตามนี่ไหม ฟูฟ่องมาก หมดละมั้งเนี่ย เมา แม่นอาย มือเจ้าผูกแขนป้อนไข่ไปยืนห้องไห้น้ำตาพัง ยาว
อ๋อเพลงพี่วันจริงๆ
บักหลาก็เตรียมตัวก่อนเดี๋ยวไปเอาทิชชู่เปียกบักหลาไม่ทิชชู่เปียกบอก
เออบ่มีเลยแม่บัดเอาไปหยัง
เป็นหวัดหลาย ย่านติดหวัดเดี๋ยวพี่ไปขอทิชชู่เปียกนำแม่
เอาเช็ดหัวไหม
จำได้บ่จำพี่ฝ้ายได้ไหม จำพี่ฝ้ายได้บ่ ถามพี่ฝ้ายเดี๋ยวถามพี่ฝ้ายป้าไป
อะไร ทำไมไม่ อะไรเนี่ย อะไร
ตัวนี้ มาลดราคาจากปกติราคามา20,000มาลดเหลือ150 บาท
อ๋อ
เป็นโปรโมชั่นทางร้านเขาจัดให้ครับ จาก 20,000ลดเหลืออยู่ 150
แล้ว ซื้อ เรือมาขาย
เอามาใช้เอง
โอเคครบ8 นาทีแล้วปิดคลิปได้ ปิดคลิปปิดคลิป
ครับพี่น้องครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ไว้เพียงสำนีสุขีมาสุขคนเข้ามากับน้องความเจ็บใจความไข่ยาสมีลำเลือก็ต้องขัดสุขุสุขคนครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องดีเลิศประเสริฐศรีได้ฝากด้วยนะครับ
อย่าไปเบิ่งพี่น้องอย่าไปเบิ่ง